สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ Kongsin Channel นะครับ จะ พาท่านผู้ชมมาดูอีกหนึ่งคลิปนะครับในการซ่อม รถจักรยานยนต์อันนี้ครับเป็น Yamaha นะครับ Fino นะครับ ก็คือว่า เวลาสตาร์ทมือนะครับ มันไม่ติดแต่รถนะครับสตาร์ทเท้าติดนะครับสตาร์ทเท้าติดทีนี้เราได้ทำการวิเคราะห์แล้วนะครับวิเคราะห์แล้วนะครับ ว่าเป็นที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ สตาร์ทมือนะครับมันอาจจะเสียเราเลยทำการซื้อมาแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนเลยครับ ครับมาดูกันเลยครับวิธีถอดนะครับเราก็ ใช้ไขควงนะครับ มันจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับเดี๋ยวเราใช้ไขควงในการถอดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็นะครับเป็นไขควงแฉกนะครับเราก็ คลายนะครับสกรูนะครับ ออกนะครับจะมีอยู่4ตัวนะครับ ที่ยึด เขาเรียกว่าหน้ากากเนาะนะครับของรถ yamahafino นะครับ ไม่ยากนะครับถ้าใครดูคลิปนี้ ถ้าอยากจะเปลี่ยน ผมคิดว่าคุณทำได้แน่นอนนะครับ เมื่อเราคลาย สกรูเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยแกะนะครับแกะหน้ากากนะครับชุด4นะครับค่อยๆแกะนะครับเดี๋ยวมันอาจจะมีกิ๊บหักได้นะครับ ก็ขั้นตอนก็แกะไม่ยากนะครับเราก็แกะออกมานะครับ เราก็จะ สามารถนะครับเอาสวิตช์นะครับ มาใส่ ใน รูนะครับได้นะครับมันจะมี ปลั๊กเสียบอยู่นะครับเราก็สามารถต่อกับ ปลั๊กได้เลยนะครับที่เราซื้อมานะครับ ไม่ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ ดูคลิปนี้ทำเป็นแน่นอนนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับว่า ใช้งานได้ไหม
นะครับใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว ลองทำการดับนะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทใหม่ นะครับ
ครับก็นะครับค่อยๆประกอบนะครับ แล้วก็เราก็จะขัดน็อตเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ Kongsin Channel ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วิธีการนะครับในการ เปลี่ยนสวิตช์นะครับสตาร์ทของรถ yamaha fino นะครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ